ขณะเดียวกันครับ Samsung ก็เปิดตัวในระดับกลางครับ J Series ของ 2017 ครับ นั่นคือ J7 กับ J5 ครับ
อืมเจเจตริน
มาแล้วตามนัดนะฮะ
J7 นี่ตะลินอยู่แล้วนะฮะจะตะลินอยู่แล้ว
J7 จะลินเลยนะฮะ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับJ3 เนี่ยออกมาก่อนนะแต่ J3 2017 เนี่ยแน่นอน J3 บ้านเราไม่เคยขายเลยนะฮะเพราะว่าขึ้นอยู่กับทาง Samsung Thailand เคยถามแล้วว่าทำไมไม่เอา J3 มา
น่าจะเอามาขายนะ
เขาบอกราคามันก้ำกึ่งกันไงฮะ
เหรอฮะ
โอ้
แล้วมันอาจจะไม่ค่อยน่าขายเท่าไหร่
ไม่ค่อย
จริงๆน่าเอามาขายเพราะว่าพี่เจเขามีลูก3คนพอดี
เพราะว่ามันมีหลายรุ่น
เจ
โอ้โห
เอาฮะเขามี
เจ็ด
J3
4 เนี่ย
โอเจค่ะ
<laughs> นะโดย J7 กับ
แม่
J5 ต่างกันอย่างนี้ครับ J7 เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ 5.5 นิ้ว Full HD
ครับ
5 นิ้ว
J5 ก็จะเป็นหน้าจอ 5.2 นิ้ว J3 มัน 5 นิ้วไง
เออ
มันก็จะไล่หน้าจอไปเลยนะฮะตามขนาดหน้าจอเลยนะครับโดยที่ตัวนี้ CPU ทั้งคู่เนี่ยจะเป็น CPU ตัวเดียวกันเลยนะครับใช้ CPU Exynos 7870 นะครับ
ครับ
ความstructure ของตัวการสร้างเนี่ย14 นาโนเมตร
อ่ะ
นะครับตัว J7 เนี่ยจะมาพร้อมแรม3กิกขณะที่ J5 จะมาแรม2กิก
นี่รุ่นเล็กๆกลางๆเหรอฮะแรม3กันแล้วเหรอฮะ
นะครับผมนะฮะแรม 3นะครับแล้วก็แรม2นะครับผมนะฮะแบตเตอรี่เนี่ย3,600สำหรับตัวใหญ่แล้วก็3,500
โอ้โห อืม
3,000สำหรับตัวเล็ก ROM มีทั้งคู่เท่ากันคือ16กิกนะครับโดยกล้องตัว J7 2017 กล้องหน้า13 กล้องหลัง
โธ่
13 หน้าหลังเท่ากัน 13 ส่วนตัว
แม่
J5 เนี่ยกล้องหลัง 13 กล้องหน้า 5 นะฮะ
อืม
body เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น unibody โลหะ
ครับ
สังเกตนะฮะดูภาพนะครับจะมีเหมือนเส้นสาย antenna
อ่า
ทั้งบนและล่างเห็นไหมฮะก่อนหน้านี้นะฮะ J Series ก็จะเป็นลักษณะเป็นพลาสติก metallic
อืม
แต่อันนี้เป็นโลหะเลย
ถ้าเป็นโลหะ unibody ก็แปลว่าแกะเปลี่ยนแบตกับใส่อะไรไม่ได้
นะครับ โอ้ทีนี้เปลี่ยนแกะแบตไม่ได้แล้วครับมานานแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็หมดสมัยแล้วซื้อ power bank กันไป
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำมาแล้ว อืม อ่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อแบตอีกก้อนหนึ่งจะไปชาร์จตอนไหนไม่รู้นะ
เออ
คงต้องหาแท่นชาร์จด้วยนะฮะ
แผ่นสำรองนะคะเป็นเรียก
อ่าฮะ
นะครับผม
แผ่นสำรอง